Nine minutes left. Gillespie. Rosenthal, that's a great turn. Shilton's lost it. Gillespie has got it. That really will make the night complete. Alan Hansen, a league championship winner for the eighth time, a fantastic record. Kenny Dalglish, a player tonight as well as a manager. Bruce Grobbelaar, always a central figure in the celebrations. And this is a lovely touch. The goalkeeper becomes the photographer. And those youngsters will never forget this.
ครับ
สวัสดีครับ
เอ่อ ดูบอลมากี่ปีแล้วครับ
สองปีครับ
แล้วเชียร์ทีมอะไรครับผม
ลิเวอร์พูลครับ
คิดว่ารู้จักกับลิเวอร์พูลดีแค่ไหนครับ
ประมาณหนึ่งครับ
แล้วคิดยังไงกับการที่ลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์ลีกมาถึง สามสิบ ปีครับ
ก็คิดว่าทีมอาจจะยังทำไม่เต็มที่พอครับ
แล้วในระยะเวลา สามสิบ ปีเนี่ย ได้แชมป์ยุโรปตั้งสองสมัยเนี่ยมีความคิดยังไงครับ คิดเห็นยังไงครับ
เอ่อ เพราะว่าทีมอาจจะแบบ ไปถนัดบอลแบบนั้นมากกว่าครับ แบบนัดต่อนัดครับ
อ๋อครับผม แล้วก็คิดว่าชอบลิเวอร์พูลชุดไหนมากครับ
ชุดปัจจุบันเนี่ยครับ
ชุดที่สุด อ๋อ แล้ว แล้วคิดว่าปีนี้จะได้แชมป์ไหมครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อ ดูบอลมากี่ปีแล้วครับ
เอ่อตั้งแต่เริ่มดูบอลนะครับ ตั้งแต่อายุ สิบสอง ขวบนะครับ เริ่มแรกที่ดูก็คือทีมลิเวอร์พูลนะครับ ในยุคของที่มี ตอนนั้นยังยังไม่รู้หรอกว่าใครรู้แต่ว่าชอบทีมนี้สไตล์นี้เล่นอย่างนี้ แล้วก็คือทีมลิเวอร์พูลแต่ผู้เล่นเรายังไม่รู้ว่ามีใครบ้าง ที่จำติดตาก็คือจอห์นบาร์นนะครับปีกซ้ายนะครับ แล้วก็มีสตีฟแม็กนามานนะครับ แล้วก็กองหน้านี่ทันทันเอียนรัตอยู่นะครับ ยังทันอยู่นะครับครับประมาณนี้นะครับ
อ๋อ เท่ากับก็คือเชียร์ลิเวอร์พูลครับ
ครับคือ
แล้ว แล้วคิดว่ารู้จักลิเวอร์พูลดีแค่ไหนครับ
เอ่อตั้งแต่ที่ดูมาตั้งแต่สอบสิบสองขวบนี้ก็ พอรู้อยู่นะครับพอติดตามอยู่นะครับ ตามเป็นประจำนะครับ ว่าลิเวอร์พูลนี่ เล่นแบบ อ่าที่เขาตั้งฉายาไว้ไว้ให้ก็คือเครื่องจักรสีแดงครับที่ เคลื่อนสไตล์เกมแบบไม่มีหยุดนะครับต่อเกมกันตลอดลื่นดูแล้วเพลินตาดีครับ ครับผม
แล้ว แล้วคิดยังไงกับการที่ลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์ลีกมาตั้งสามสิบปีอะ
เอ่อการที่ไม่ได้แชมป์ลีกมาสามสิบปีนี้ผมคิดว่า เป็นการคือทีมที่ลิเวอร์พูลไม่ใช่เจ้าบุญทุ่มนะครับแล้วก็ อ่าการเสริมทัพของตัวที่จะมาเป็นตัวแทน ในการลงสนามทดแทนกันในเวลาที่บาดเจ็บนะครับหรือหรือ rotation อย่างเงี้ย อ่า ตรงจุดนั้นนะครับยังยังไม่ดีพอนะครับขาดแค่ตรงนี้ตรงเดียวครับ นอกนั้นดีแล้ว นะครับ
และในระหว่างสามสิบปีนี้ได้แชมป์ยุโรปตั้งสองสมัยแล้วก็บอลถ้วยอย่าง เอฟ เอ คัพหรืออย่างอื่นๆเนี่ยครับคิดว่าอย่างเป็นเพราะอะไรครับ
เอ่อการที่ได้ถ้วยมา ช่วยถ้วยอ่า ยูโรเปียนคัพเก่าเนาะหรือว่าทุกวันนี้เปลี่ยนชื่อเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ คือคิดว่าการที่ได้ถ้วยใหญ่มาสองสมัยนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับกับทีมระดับลิเวอร์พูลแล้วก็ ไม่ว่าทีมไหนก็แล้วแต่ที่เข้ามาสู่ จุดสูงสุดคือถ้วยใหญ่ใบนี้ก็คือมันเป็นการงานที่ท้าทายและก็ยากอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับกับสองสมัยนี้แล้วก็ ถ้วยต่างๆอย่างเช่น เอฟ เอ อย่างนี้ คาร์ลิงคัพนะครับก็ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ เล่นได้ดีนะครับ แล้วก็การที่เราไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก มาหลายสมัยแล้วก็คิดว่าน่าจะได้ปีนี้ก็น่าจะได้นะครับไม่น่าพลาดเพราะว่าเหลือการแข่งขันอยู่ ประมาณ คิดง่ายคืออีกประมาณสองนัดนะครับหกแต้มเราก็จะได้แชมป์แล้วครับคิดว่าไม่น่าพลาดนะครับปีนี้ครับผม
อ่ะแล้วอย่างอย่างที่พอได้ได้ยุโรปแต่ว่าไม่ได้แชมป์ลีกเงี้ยเพราะเพราะอะไรครับคิดว่าเพราะอะไร
เอ่อ คือการแข่งขันของของบอลบอลบอลถ้วยกับบอลลีกมันมันแตกต่างกันนะครับคือแข่งบอลลีกมันเป็นการแข่งระยะยาว แล้วก็มีหลายทีมที่ ต่อกรกับเราสามารถวิ่งสู้ฟัดกับเราได้ในตลอดสามสิบแปดเกมครับแต่ บอลถ้วย มันเป็นการเล่นแมตช์ต่อแมตช์วางแผนแมตช์ต่อแมตช์ซึ่งมันจะเล่นง่ายกว่าครับ ประมาณนี้แหละครับ
ครับแล้ว คิดว่าลิเวอร์พูลชุดไหนที่ชอบที่สุดครับ
เอ่อ ที่ชอบมากที่สุดก็คือตั้งแต่ดูมานะครับแต่เป็น คือชุดปัจจุบันเนี่ยครับชอบมากที่สุด แล้วก็ชุดของ เอาอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าดูตอนแรกเนี่ยชุดของที่ที่ชอบก็คือชุดของเอียนรัชจอห์นบาร์น ยุคยุคปีไหนผมก็จำไม่ได้นะครับแล้วก็ ข้ามมาเลยมายุคปัจจุบันนะครับคือปัจจุบันคือยุคที่ลงตัวที่สุดสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับเล่นเป็นทีมเวิร์กดีที่สุดนะครับ ครับผม
คิดว่าสองชุดนี้เจอกันชุดไหนจะชนะ
เอ่อ ถ้าคิดว่าสองทีมนี้จะเอาเอาแบบช่วง peak ๆนะครับ
ครับผม
เอาแบบช่วง peak ๆผมว่า ชุดแรกน่าจะเล่นดีกว่าชนะกว่าแต่ว่าพูดถึงเรื่องความชอบการทีมเวิร์กเนี่ยชุดปัจจุบันดีกว่าครับคือประมาณนี้นะครับ
ก็คือเหมือนกับว่าชุดแรกมีแต่ละคนมีพรสวรรค์อย่างนี้นะครับ
ครับแต่ละคนมีพรสวรรค์มีความสามารถแต่คือมันมันคนละต่างคนละยุคกันครับ
อ๋อครับผม
ก็คือชุกยุคปัจจุบันคือคือเล่นดีนะครับแต่ว่าสไตล์อาจจะสู้ยุค อ่าก่อนๆไม่ได้ครับ ครับผม
ครับครับผมสุดท้ายนี้คิดว่า ปีนี้จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไหมครับ
เอ่อปีนี้คิดว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับน่าจะได้แชมเปี้ยนลีกอยู่แล้วเพราะว่าเหลือการแข่งขันอยู่อีกประมาณ สองแมตช์คือเราต้องการแค่หกแต้มนะครับ เพื่อที่จะได้แชมป์คิดว่าไม่น่าพลาดนะครับมีแพ้บ้างชนะบ้างเสมอบ้างปะปนกันไปครับภายในเก้าแมตช์ที่เหลือไม่น่าพลาดครับผมมั่นใจ
ถ้ามีคนคิดบอกว่ามันจะเป็นโมฆะอย่างนี้คิดว่ายังไงครับ
คือโมฆะมันเป็นไปไม่ได้ครับการแข่งขันคือมันผ่านมาแล้วตั้งสามสิบ สามสิบกว่าแมตช์นะครับ อาจจะมี การเลื่อนหรือการ รอการแข่งขันหรือว่า เอ่อ แล้วแต่ทีมเขาจะประชุมกันนะครับว่าจะเอายังไงแต่ให้เป็นโมฆะคงมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าการแข่งขันมันผ่านมาแล้ว อาจจะมีวิธีการแข่งขันรูปแบบใหม่อย่างนี้ขึ้นมาเพื่อแข่งขันให้จบนะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็สามสิบห้าปี
เชียร์ทีมอะไรครับผม
ถ้าพรีเมียร์ลีกนี่ลิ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 เวอร์พูล
ลิเวอร์พูลดีแค่ไหนครับ
ก็พอสมควร
แล้วคิดว่าไงกับการที่ลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์
คือเป็นเรื่องปกตินะครับของการทำทีมเอ่ย แล้วก็ผู้บริหารมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ที่ทำมาร่วมสามสิบปี
ในระหว่างสามสิบปีนั้นสองครั้งแล้วก็ได้แชมป์นะครับคิดยังไงครับ
คือช่วงในแชมป์ลีกก็คือที่ที่ได้แชมป์บอลถ้วยลิเวอร์พูลชุดนั้น จะแมตต์ต่อแมตต์นะครับโค้ชคือจะรู้ศักยโค้ชเนี่ยว่าว่ามีศักยภาพแค่ไหนช่วย นะแล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลสามารถคว้าสองสองสมัยในใน ห่างกันไม่ถึงแล้วก็ได้แชมป์เอคัพด้วยนี้
แล้วทีมลิเวอร์พูลชุดไหนแค่เวลาสามสิบปีในรอบสามสิบปี
ก็เท่าที่ก็จะมีปี สองพันห้า ได้แชมป์อีตันบูคือ แก่งด้วยแล้วก็โค้ชเก่งด้วยเจอเก้นคล็อปมามาทำแข็งแข็งแกร่ง ใกล้สไตล์เครื่องจักรสีแดงกำลัง
แล้วก็ลิเวอร์พูลจะได้แชมป์ไหมครับ
ได้แชมป์ถึงแม้ว่าอะไรแล้วแต่แต่ก็อาจจะถ้าถ้า เลิกการแข่งขันไปก็ปีหน้าก็ยังมีอีกนะแล้วไงก็ลิเวอร์พูลเต็มร้อย